ครั้งที่หนึ่งสองดื่มครั้งที่สองสองดื่มอะไรค่ะ
47หล่อมากแต่ว่า
ต่อค่ะ
F09 F09
ถ่ายไม่ได้ติดลูกค้าอยู่เขาอยู่กับลูกค้าอยู่ส่วนตัวอยู่
ค่ะ 09ลูกบอลลูกเปิด2 1 โต๊ะ
เพราะลูกค้าซื้อตัวไปแล้ว
V2 อ่ะ 3 1โต๊ะ V3 อ่ะ
เหมา คนนั้นเลย
เมาแล้วค่ะ
3 1 V3 ครั้งที่หนึ่ง
จ้า
V3 ว่าไง3 1 V3 4 1 V3
47เอาไปออกกล้องไม่ได้แล้วเพราะเขาอยู่กับลูกค้าโต V3 แล้ว
ครั้งที่หนึ่ง
หล่อมาก
4 1 V3 และ4
ค่ะ
1 V2 ครั้งที่สองค่ะ
ไปต่อค่ะ
20คุณโอจีแล้ว
อาชีค่ะ
2 1ครั้งที่หนึ่ง2 1ครั้งที่สองและ2 1ครั้งที่สาม
ไปต่อค่ะ F122 ค่ะสามดื่มอะไรค่ะ122ขาลงยังครับสามดื่มครั้งที่หนึ่งสามดื่มครั้งที่สองและสามดื่มอะไรค่ะไปต่อค่ะ
ขออนุญาตค่ะ 03ค่ะลูก03อยู่ไหม
หล่อมาก
03ค่ะมาเลย
03เปิดมา5ดื่มโต๊ะ B3 ค่ะ5ดื่มครั้งที่หนึ่ง5
จ้า
V3 โหดมาก
ดื่มครั้งที่สองและ5ดื่มครั้งที่สาม
ไปต่อค่ะ F73 ค่ะสองดื่มอะไรค่ะสองดื่มครั้งที่หนึ่งสองดื่มครั้งที่สอง
47 หล่อมาก
V3 ว่าไงคะ V3 วอ
และสองดื่มอะไรค่ะไปต่อค่ะ F27 ค่ะสองดื่มอะไรค่ะสองดื่มครั้งที่หนึ่งพี่มีสามขาสองดื่มน้องวินค่ะ
V3 จ้า
3ดื่มค่ะ3 ดื่มครั้งที่หนึ่ง3ดื่มครั้งที่สองและ3ดื่มที่
โอเค
B3 ค่ะ
ไปต่อ F11 ค่ะ F11 น้องภูริลูก
อะไรลูก
โอเค
ภูริจ๋าเปิด2 1โต๊ะ28ค่ะ2
ต่อเลยครับ
1ครั้งที่หนึ่ง2 1ครั้งที่สองและ2 1ครั้งที่สามก็ 28
โอเค25ค่ะ25ขาสองดื่มอะไรครั้งที่หนึ่งสองดื่มครั้งที่สองและสองดื่มอะไรจ้า
คนเชียร์ 47เยอะมากงง
ไปต่อ F105 105
105 จ้า
แต่มันหล่อจริงว่ะ
หมายเลขเปิด2 1โต๊ะ28ค่ะ V2 ว่าไงคะ2 1โต๊ะ28ครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
2 1โต๊ะ28ครั้งที่สองและ 2 1โต๊ะ28ครั้งที่สาม
ไปต่อ 98ค่ะ F98 จ้า
จ้า
อะไรเปิดมา2ดื่มครั้งที่หนึ่งสองดื่มครั้งที่สองและสองดื่มอะไรค่ะไปต่อ
ไปต่อเลยค่ะ F110
110ค่ะมาเลย
110โต๊ะ V2 เปิดมา 2ดื่มค่ะ2ดื่ม3ดื่มค่ะ
อะไรสู้มาได้เลยนะครับอะไร จ้า
3ดื่มครั้งที่หนึ่ง3ดื่มครั้งที่สองและ3ดื่มโต๊ะ V2
ไปต่อค่ะ
32จ้ะ
32ค่ะ
ไปแอบเบิ้ง47แล้วพี่น้อง47คือหล่อมาก แอบดู47แล้วคือหล่อมาก หล่อให้คนลุก คนชัน มีดอกยานมีทุกคนมารอ สวัสดีครับ อ๋อทราบครับ แรงไหม47หล่อมากหล่อจนอยากร้องไห้47หล่อมากแต่ว่าไม่สามารถถ่ายให้ดูได้เพราะลูกค้าซื้อตัวไปแล้วเหมาแล้วเหมาทั้งคืนแล้ว47คือ เหมาไปแล้ว ไม่สามารถถ่ายได้แต่ว่าถ้าเรื่องความหล่อคือให้มี10ให้300% หล่อจนแบบ อยากไปเรียนให้รถตำแล้วเอาเงินประกันมาใช้ตัวให้ตัวเองไหม อยากไปเรียนให้รถตำแล้วเอาเงินประกันเอมาให้ตัวเองใช้ แล้วซื้อดื่มเนาะ น้องหล่อจริงๆ หล่อจนแบบว่าอยากไปวิ่งตำให้รถ10 ล้อเหยียบ แล้วก็เอาเงินประกันแต่ตัวเองไม่ได้ใช้สรุปตัวเอง bye bye หล่อจริงไหม ผมงงว่ามันมาจากไหนใครเป็นคนเอามันมาส่วนมากเด็กร้านผมอ่ะไม่ใช่เด็ก ที่ทำงานแบบบ่แม่นเด็กเอ็นนะพี่น้องไม่ใช่เด็กเอ็นมาก่อนนะเป็นเด็กที่ไม่เคยทำงานแบบด้านนี้มาก่อนแล้วผมก็มาสอนมา brief มา ให้เรียนรู้ร้านผมอ่ะไม่ใช่ร้านที่แบบว่าเป็นร้านมิจฉาชีพเดไม่ใช่เด เราเป็นร้านที่แบบว่า เด็กใหม่แล้วก็เด็ก คือว่าแกะกล่องใหม่ๆแกะกล่องพรีเมียมซีสออกมาจากกล่องแกะออกมาแล้วก็มาปั้นใหม่มาทำใหม่ให้เป็นแบบ แต่ถ้าเราไปเอาเด็กที่มันแบบว่า ช่ำชองแล้วลูกค้าอาจจะย่านลูกค้าชอบแบบใสๆน่ารักน่ารัก ธรรมชาติจัดสรร ทำไงถึงจะได้เห็น พี่ยังต้องมามันหล่อจริง หล่อจนอยากร้องไห้ แก๊งดาวมาพร้อมน้องฮาร์ดแต่ว่าน้องฮาร์ดออกไปแล้ว น้องฮาร์ด ฮาร์ดไหนวะ มันหลาย ฮาร์ด80เดียว โอ้โห หล่อจนอยากร้องไห้ อยากเข้าปากนัด อยากเข้าปากข้าวโพด ยาดมฟินแหงดมทีไรก็ฟินทุกที เนี่ยเมื่อกี้ไปเห็นหน้าน้องเมื่อกี้ไปเห็นหน้าน้อง47มาเกือบเป็นลมต้องดมฟินแหงมันหล่อเกินจริง คนอะไรหล่อนึกว่าเทพบุตร นึกว่าเทพบุตร ลงมาบรรจุ ลงมาจุติ <laughs> ลงมาบรรจุ นึกว่าเทพบุตรลงมาจุติ ถ้าอยากเห็นนะพรุ่งนี้ 3 ทุ่ม บนฟอร์ไปดูช่อง TikTok ฟินคลับเลย ประมูลมันมากแล้วเราอ่ะ เดือนหน้าประมาณ1 ตุลายิ่งจะมี เด็กใหม่มาอยู่ยิ่งเยอะ มีแต่ตัวแบบน้ำลายไหลเลย แบบ นายแบบจากนายแบบก็หันมาเป็น host จากนายแบบจากนักแสดง บางคนยอม ถอดโขนตัวเองออกแล้วมาทำที่นี่แล้วได้เงินเยอะกว่า ก็ยอม บางคนออกจากงานประจำ ออกจากงานประจำที่ หลายๆคนเนาะที่ผมรู้จักตั้งแต่เปิดร้านยอมออกจากงานประจำ ที่มั่นคงออกมาทำงานที่นี่ หลายคนมากและตอนนี้เขายังอยู่ เขา ก็ได้ทองจากบอสไปแล้วด้วยเอ้า รู้แล้วนะถ้างั้นรู้แล้ว เดือนหน้ากลับขอนแก่นจะแวะฟินคลับหน้าเลยครับ อยากได้ยาดม ถ้าเกิดว่าให้10 ชิ้นเอาไหม อ่ะอย่างเงี้ย20 ชิ้นอ่ะ20 ชิ้นก็ได้20 ชิ้น ได้บอ20 ชิ้นถือว่าใจร้ายไหมไม่ร้ายหรอก ขายดีขนาดนี้20 ชิ้น ใจร้ายไหม อันนี้เป็นยาดมเกย์ ดมแล้วได้กลิ่นเกย์ ยาดมเกย์น้อย เกย์เวียดนามน้อย ยาดมเกย์น้อย ดมแล้วมันดมเกย์มันเติมเกย์ พยาพีตัวนั้น บางจริงๆเอาจริงนะผมเห็นลูกค้าบางคนอ่ะมันมาประจำแบบผมรู้สึกว่าผมผูกพันนะ วันไหนที่ผมไม่เห็นเขาผมรู้สึกว่าประหลาดแปลกใจ รู้สึกผูกพันกับลูกค้าตัวเองด้วยบางที เหมือนแบบ เคยเห็นมาประจำเราก็เห็น เหมือนพี่ตรงข้ามที่ตรงข้ามร้านเราตัวเนี้ยเป็นลูกค้าประจำดูไลฟ์เราอยู่ตัวเนี้ย ก็รู้สึกผูกพัน ลูกค้าพี่ไหมพี่น้อง จะไปผูกพันกับลูกค้าซื้อของกระได เห็นหน้าลูกค้าดูมาเขาร้านย่ำใดวันไหนผมว่างผมจะเข้าร้านเนาะ อยู่ใส่ตะกร้า แบบหนึ่งโอ้ยมาขึ้นแล้วใช่ไหม ใครนี่ โกปิโก้ ขอพิกัดยาดมด้วย ยาดมฟินแฮง เป็นยาดมที่เข้าร้านฟินคลับต้องมีตัวนี้ไม่งั้นคุณจะเป็นลมเพราะคุณความหล่อมันเยอะมากร้านผม ศูนย์รวมจีนเกาหลีไทย หน้าเกาหลีก็มีหน้าจีนก็มีหน้าไทย หน้านี้เฮาเหล่ากงก็มีหน้านี้เฮาเหล่ากงก็มา หน้าไต้หวันก็มีหน้าไทยก็มีร้านผมเพราะแล้วถ้าเกิดมาปุ๊บต้องพกอันนี้มาด้วย แอดมินน้องบาสเคยไหม ใครเคยดมแล้ว กดคำว่าพิมพ์คำว่า หอมหรือไม่หอมมา ยาดมผมหอมหรือไม่หอม ยาดมผมหอมหรือไม่หอม ยาดมผมเท่าหรือไม่เท่าเป็นกลิ่นเท่าไหม ยาดมผมเป็นกลิ่นเท่าไหมครับ ที่พูดยืดๆนี่เพราะว่าแก้วที่3แล้ว คอยสิพกยาดมโยยานเห็น47แล้วเป็นลม ตอนนี้ราคาขึ้นที่กี่บาท คุณได้ราคากี่บาทอะ คุณได้ราคายาดมฟินแฮงกี่บาทของหายากนะนี่ ของหายากนะนี่ พรุ่งนี้ตะกร้าจะระเบิด กี่นาที10 วิ10 9 8
ส่งจากฝั่ง
ฝรั่งบอก ฟินดีฟินดี บอเทา
กดเลยยัง
ไม่เท่าดมแล้วฟินมาก
ส่งไลน์
ใครเคยดมเกแล้ว ใครเคยดมเกแล้ว เม้นมาหน่อย ดมฟินเหมือนดมเกดมเกเหมือนดมฟินนี่เลยฟินแฮง เป็นยาดมพรีเมียม หล่อมากเบอร์อะไรนี่06 06ใครอยากดมเกน้อยต้องเป็นกลิ่นนี้นะครับ79 บาทตอนนี้ FC ได้ราคาเท่าไหร่ครับ ทุกคนได้ราคาเท่าไหร่หอมมากฟินมากไม่เท่า ผมบอกแล้ว ผมบอก แล้ว ว่ายาดมเกย์มันเป็นยาดมที่แบบว่า เพื่อสุขภาพจริงๆ เห็น7เห็น47แล้วเป็นลม ใครอยากดู47ต้องกดตะกร้าก่อนมา ใครอยากดูหน้า47กดตะกร้าก่อนเดี๋ยวผมเรียกออกมาให้ดูหน้าแป๊บหนึ่ง อุ้ย ลูกค้าด่าบัดนี้ ลูกค้าเข้าเมาแล้ว ลูกค้าก็เลยด่าเพราะลูกค้าเมาแล้ว รถมานะครับเอากล้วยออเดอร์ ถ่ายพรีเซนเตอร์ทีมอย่างอื่นทีมคู่รัก ทีมเพื่อนรัก พรุ่งนี้ทีมเพื่อนรักนะครับ ร้านปิดกี่โมง หอมมาก กดแล้วขอดู47แป๊บหนึ่ง ไม่ให้ดู กดอีกก่อน กดอีกก่อนเร็วๆ อยากสั่งเสื้อเปิดตะกร้าหน่อยจ้า เออว่ะ
เรื่อง
ได้ไหมวะ มือใส่ไหนเด้อ มีแบบอยู่
ส่งมาเดียวทำให้ตอนนี้
เดี๋ยวให้แอดมินบาสทำให้นะครับ หอมจริงหอมสดชื่น หอมจริงๆครับเนี่ยก็ฝากด้วยนะครับหอมจริงๆมีที่พักใกล้ๆไหมครับ ร้านเรามีโรงแรมระดับ5 ดาวนะครับในการ โรงแรม5 ดาวในการ รองรับลูกค้าที่มาเที่ยวนะครับ ร้านของธรรมดาได้พี่น้องลูกค้าของพี่แต่ รวมงาม เลือด เปิดวงจะไปหา FC มานะครับเปิดวงวันที่8นะครับ เปิดวงวันที่8นะครับ คิดถึงเพื่อนตัวดำๆขี่ส้มตำกับบอส อันบักยันตุชัน มันสวยยันตุชันดอก คนสีลังกา ปังมากๆบอสตอนนี้ ผมปังเรื่องอะไรบ้างอ่ะ ผมอยากรู้ว่าความปังผมคืออะไร คือการที่จะขายยาดมฟินแฮงไหม ลูกค้ามาตอนนี้ลูกค้ามารัวมาก เอาวันนี้วันเสาร์หรอ มีครับผมเชิญครับ ฮะ ล้น บักลาแม้ติดตาม ขอบคุณนะครับ รอ47เพลงญี่ปุ่นมาก ถ้าเขาเป็นแฟนกันฉันจะซึมเศร้าไหม เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกัน ป้ากินปลาดองไม่ใหญ่จี้อร่อยมาก ยังอยู่ในลมหายใจอยู่เลย <laughs> ปลาดองเอี้ยมออกมาเป็นปลาดอง เอี้ยมออกมาเป็นปลาดองตอนเนี้ย อุ้ยเขาดมฟินแฮงนะคนเนี้ย
เพิ่งซื้อ
น่า
เพิ่งได้เมื่อกี้เลย
หรอซื้อที่ไหน
เพราะว่าของมันจะอยู่นี่ไงเห็นอะไรเมื่อกี้
อ๋อ กดตะกร้าอะไรนะ
79ครับ
แล้วซื้อที่นี่ล่ะ <laughs>
ก็เลยหน่อย
มานี่มานี่มานี่ เนี่ย FC เขากดตะกร้าได้นะเท่าไหร่นะ
79ครับ
อันนี้ซื้อที่ไหนมา
ในร้านครับ
ณในร้าน
ใช่ตะกร้าในร้าน
คุณแม่อ่านห้องน้ำก็ขายเหรอเขาขายเท่าไหร่120วี
ใช่
เขาเอาค่าขนส่งหรือเปล่าหรือค่านั่งรอ
น่าจะครับ
พอไหม เออป๊าด
มันฟินอ่ะมันกินได้แบบดมได้เรื่อยๆอ่ะไม่
มันฟิน ไม่เท่ากินไม่ได้แบบโบราณเนาะ
ใช่
เห็นไหมล่ะ
พอแบบ
เห็นไหมล่ะ เห็นมั้ง FC อยากเห็นเบอร์ C7 แห้งตอนนี้ไม่ให้ดูหรอก ลูกค้าจะว่าลูกค้าจะว่า ลูกค้าตอนนี้ซื้อมาแล้ว15หลอดอย่าดม
ตามเลยครับ 58 เบอร์ F82 ใช่ไหมแต่ว่ามี58
ไม่เป็นไรค่ะต้องการความสดชื่น
ไป
ลูกค้าเยอะไหมวันนี้ เยอะทุกวัน ร้านผมหลังเที่ยงคืนเยอะทุกวันเต็มทุกวัน
ไปอะไรเนี่ย
ร้านฟินคลับเต็มทุกวัน ต้องถามว่าวันไหนไม่เต็มแค่นั้นแหละ เต็มทุกวัน คนมาเที่ยวแบบ มีความสุข จริง ปาร์คเข้มข้นนะ
ได้ก่อน
ไปคนเดียวเด็กจะลุมบล็อก บัว เด็กบลุ่มจ้า ขันบซื้อดื่มเขามาสีลุ่มคะ จ้างกับบลุ่ม <laughs> จ้างกับบลุ่ม บลองย่านดอก ขันบซื้อดื่มเขาจ้างเขาบลงมากค่ะคุณพี่ขา สิมันลุ่มอย่างครับเวียน จะรีบหาดพัทยาสิมันลุ่มเป็นยัง บ่ได้เป็นยังอยู่วอลกิ้ง บอลุ่ม พี่โบวีจ้า <laughs> เย่ขอยเย่ขอยคุณพี่สาวทำไมแบบ พี่สาวมาแกล้งน้องเลยนะ ร้านผมเด็กไม่รุม ถ้าไม่ซื้อดื่มเขาไม่รุมเขาไม่แตกคุณแน่นอน อันดับแรกของการโดนรุมคือต้องซื้อดื่มก่อน ซื้อเขาลงมาจากบนเวทีก่อน250 บาทซื้อลงมาโหลด เขาบลุ่มดอก แต่ว่ากันซื้อหลายอาจจะลุ่ม เหมือนตอนนี้โต๊ะ V3 เด็กลุมเพราะว่า เพื่อนเอิญเด็กลงแบบสุดๆ เพื่อน enjoy ก็จะดีสุดๆ บอลุ่ม เอาอย่างมาลุ่ม มิแต่เรา มิแต่รุ่มเรา ซื้อกี่ดื่มคะถึงจะมา2 ดื่ม พยายามจะลูกค้าไปลุ่มเด็กหน่อยคอยนาลา เด็กข่อยนิสัยดีกระดอเด็กเคียมกระดอ ข่อยบีบอย่างดีคุณภาพพรีเมียม <laughs> ใครจะร้องเพลงนี้ไหม ผมคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนพี่แนนร้องเพลงนี้บางทีเป็นยังไงบ้างฉันก็แค่แกงโง่หลอกบ่อยเลยทีนี้ไหม เป็นเวอร์ชันนั้น เวอร์ชันคุณพ่อ จำซื้อว่าอะไร ไฟบินเหรอพี่น้อง พรุ่งนี้ต้องถ่ายแบบเช้านะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนางแบบเขาจะ วีนนะตกเครื่องฉันโดน3นะ ฟินแหงหอมจริงไม่แสบตาไม่แสบคอ เมียพี่มีชู้แม่ชื่ออะไรเฮ้ยนักร้องเชียร์ก่อน แล้วเสียงของ เมียพี่มีชู้ชาวบ้านรู้หรือเปล่าแม่ เพราะชายเมืองสิงห์ ไปฟินแล้วไม่เรียกเด็กลงได้ไหมไม่ได้ครับ มาฟินครับไม่เรียกเด็กลงได้แต่ว่าจะมีค่า service charge สมมติว่า เข้ามาแล้วกินดื่มปกติเลย ถ้าไม่เรียกเด็กลงทั้งคืนอ่ะสมมติไปนั่งเมืองไปนั่งจอบ จะมี service charge 500 บาท เด็ก แต่ส่วนมากไม่ค่อยเห็นมีใครชาร์จเพราะลูกค้าเรียกเกิน500ดื่ม500 บาทไหมนะบอ สมัครมากกับมิตรบิน 3,000 4,000 5,000 ถึง 200,000 ถึง 300,000 ถึง 500,000 แล้วแต่เริ่มลูกค้าทั่วไปก็เมามาก่อนกรึบมาก่อนแล้วก็มาเที่ยวที่ร้านเราหลังเที่ยงคืน มาฟินขับหลังเที่ยงคืน บอสเชิญนุ้ยปทุมทองมาขึ้นสัก EP หน่อย อยากเชิญมาอยู่ ชื่นชอบอยู่เพราะน่ารักแล้วก็เสียงดี มายุโรปเมื่อไหร่จ๊ะ มีนาครับ ฉันกินลายครับเมื่อยกระแดงยกสู้กระแดงอุ้ยไหนด้วย
บอสไปดีครับ
สวัสดีครับ121
บอสซื้อสีจีวรมาเหรอ17 Pro Max อ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง สีจีวร
อันนี้คือจีวรเหรอ
สีจีวร
ทำไมว่าถึงจีวรอ่ะ
มันเหมือนสีมันเหมือนจีวรพระแหม
เหมือนมองไหนวะ เหมือนอยู่บ่
คืออยู่
เอาเธอก็ดูว่าฉันซื้อ
ผมเห็นอยู่ตอนบอสถ่ายอยู่ไง
อ๋อ ตาดีมาก121ตาดีมาก เมื่อกี้ คนเดียวเหรอ